ทะลุแล้วเห็นไหม ทะลุแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยทะลุแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ Masaru นะครับนี่คือเขียนเลื่อยไร้สายนะ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ cordless saw นะครับเป็นมอเตอร์ brushless ชื่อรุ่นนะครับ SCS สี่สองศูนย์ นี่หน้าตาเขานะโอ้โหเท่มาเท่เลยอะความเร็วรอบนะครับ แปดพัน รอบต่อนาทีนะระยะทางในการวิ่งนะครับ สิบสอง เมตรต่อวินาทีนะครับถือว่าไวอยู่นะส่วนใหญ่เราจะเห็นประมาณสักเอ่อหกเมตรแปดเมตรนะครับใบ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วด้วยนะเพราะว่ามัน แปดพัน รอบไงตัวนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับมีมีตัวปรับตั้งโซ่นะครับการ์ดบังใบนะช่องใส่น้ำมันนะครับด้ามจับเสริมนะครับตัดท่อนสูงได้ไม้เนื้อแข็งได้นะครับเหลืออยู่แล้วนะเลื่อยโซ่เนี่ยนะครับเปิดเลยแล้วกันนะผมอยากเห็นตัวจริง <laughs> เปิดมานะครับฟรีบโอ้มีแบตให้หนึ่งก้อนนะครับ เป็นแบบสี่แอมป์แล้วก็เป็นตัวตัวใหม่นะครับ Power Turbo เด่นชัดสุดเลยก็คือนี่ครับมีบอกแล้วว่าแบตตัวนี้กี่แอมป์อ่ะเทียบให้ดูกับรุ่นเก่าสีนะจากตัว body นะครับมาอยู่ที่ตัวแบตละมันก็จะเข้าชุดมากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือมีบอกแล้วว่าแบตตัวนี้เป็นกี่แอมป์ดูดีขึ้นเวลาใส่กับเครื่องมือนะครับมีอะไรอีกอ่ามีตัวโซ่มีตัวขวดนะใส่น้ำมันหล่อลื่นมาให้นะครับมีคู่มือมีบาร์โซ่นี่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วแล้วก็มีใบลงทะเบียนรับประกันนะครับมีแท่นชาร์จแท่นชาร์จตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับแหมวับแวบน่าดูเลยนะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับมาแยกส่วนมากับตัวที่จับนะครับแบบนี้เดี๋ยวมาประกอบกันอ่ะขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบก้านจับตัวนี้นะครับเนี่ยจะใส่แบบนี้โค้งๆนี่อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ติดกับมอเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปง่ายประกอบง่ายครับเขาจะมีน็อตมาให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรีวิวตัว body ก่อนนะครับใส่ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะข้างบนมีจอเหมือนแสดงผลน่าจะเป็นแบตเตอรี่ตัวสวิตช์เนี่ยนะครับจะกดเลยไม่ได้ต้องกด safety ก่อนนะครับปุ๊บแล้วก็กดสวิตช์นะครับเนี่ยสวิตช์แข็งนิดนึงนะแล้วก็ข้างหน้านี่ไม่รู้เป็น safety หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูอ่าแล้วก็มอเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้ Masaru สีเงินแวบเลยแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยนี่คือตัวที่เวลาเราตัดไม้นะครับเอาไม้มาชนนี้เราตัดมันจะง่ายสุดแล้วก็ใส่แบตด้านหลังนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับแบบนี้มีช่องนะครับให้ดูว่าน้ำมันหมดหรือไม่หมดนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ตัวเลื่อยโซ่เนี่ยจะดีไม่ดีจะใช้ง่ายไม่ง่ายตรงนี้สำคัญพอสมควร อ่ะพอคลายสีแดงปุ๊บก็ดึงฝาออกได้นะครับอ่ะทีนี้พอถอดฝาเรียบร้อยนะครับเรามาดูตัวบาโซ่นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนี่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือเอาตัวเขี้ยวนะหันไปทางนี้เวลาใส่ก็จะเป็นทางนี้ จะประมาณนี้นะครับ วิธีการใส่ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเผลอนี้ไปใส่ก่อนนะครับก็คือเอาแบตรอง เนี่ยมันจะพอดีแล้ว <laughs> แต่ถ้าไม่มีนะครับมันจะล้มนะครับนะเอาแบตรองไว้นะครับจะง่ายตรงนี้มันจะมีร่องตรงกลางอยู่นะครับก็ใส่เข้าไปนะให้มันตรงกับแกนที่เขาทำข้างในไว้เนี่ยเนี่ยมันจะตรงกันแบบนี้พอได้แบบนี้แล้วนะครับก็เอาฝามาใส่นะ ฝามันก็มีแกนอยู่อย่างนี้นะมันจะมีรูอยู่อย่างนี้ นี่ ตรงเสร็จปุ๊บก็ไข อยู่ละทีนี้อาจจะยังไม่ต้องแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาปรับความตึงของตัวโซ่นะครับในตัวดำเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับความตึงถ้าเราบิดแล้วมันยังแข็งอยู่นะครับคลายตัวแดงนิดนึง เนี่ยคลายเห็นไหมครับหย่อนเลย บิดปุ๊บ แน่นละพอบิดได้ทีปุ๊บก็ล็อกตัวแดงนะครับ จบ เรียบร้อยทีนี้เรื่องความตึงความหย่อนก็ไปปรับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับของผมเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่ะลองใส่แบตเตอรี่ดูนะครับ นี่กด safety นะครับที่นิ้วโป้งนะแล้วก็นิ้วชี้กดสวิตช์นะครับ โหเป็นไงเสียงนี่แบบโหแบบร้าวรานมากนะครับแรงนะครับ แปดพัน รอบนะครับอย่าลืมปล่อยปุ๊บหยุดปั๊บเลยนะครับสวิตช์แล้วก็ผมจะลองตัวนี้มันคืออะไรนะครับผมจะกดสวิตช์ไว้นะ เห็นไหมครับมันตัดนะ เห็นไหมแบบบางทีเราเผลอกดเนี่ยมือผลักไปมันก็จะเป็น safety แล้วนะครับเพราะเนี่ยมันติดมือมากเลยเนี่ยแค่มือดันแค่นี้มันก็หยุดละนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีจอ แอล อี ดี นะครับแสดงแบตเตอรี่นะครับที่ใช้อยู่ตรงปลายเนี่ยเขียนว่า low kickback ปกติแล้วเนี่ยตรงปลายของไอตัวเลื่อยโซ่ไฟฟ้าพวกเนี้ยมันจะไม่แรงเท่าไอพวกเลื่อยน้ำมันนะพวกเลื่อยน้ำมันเนี่ยบางทีปลายเนี่ยมันแทงเข้าไปในไม้ได้เลยนะครับแต่ไอ้พวกเลื่อยโซ่เนี่ยบางทีมันเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นความแรงหรือแรงบิดมันไม่ไม่พอนะครับมันก็จะใช้ปลายในการตัดค่อนข้างยากยิ่งแบบแทงเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยยากเลยนะครับส่วนใหญ่มันจะดีดออกตัวนี้เขาเขียน low kickback เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดเอาตัวนี้แทงเข้าไปเนี่ยมันแทงได้ไหมนะถ้าแทงได้นะเท่เลยนะตัวนี้เดี๋ยวต้องมาลองลุ้นดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมหาน้ำมันมาหยอดก่อนนะอ่าตัวน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ก็ได้เก่าก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นตัว ก็จะเห็นตัวน้ำมันอยู่นิดๆจะมีอยู่นิดๆนะเตี้ยๆนี้นะครับเพราะว่าใส่ไม่ได้เยอะเดี๋ยวไปลองนะว่าจะเป็นยังไงนะครับไปอ่ะโอเคอันนี้ต้นไม้เลยนะ ต้นไม้เลยนะครับแต่เป็นต้นไม้ข้างทางที่เอ่อมันต้องตัดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยกิ่งนี่สูงเลยนะนี่ผมเอื้อมมือถึงนะครับผมจะค่อยๆเล็มนะเออแบบเอื้อมสุดสุดมือเลยนะ อันประมาณข้อมือนะ เรียบร้อย เรียบร้อย ตอนนี้นะนี่ข้างในมีประมาณสัก เจ็ดแปดท่อนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดให้หมดเลย นี่เรียบร้อย นะครับไม่นานนะแป๊บเดียวนี่นะครับเป็นไม้ท่อนๆประมาณนี้ สบายๆครับ คือไม้ท่อนเล็กๆนะครับมันจะมีแรงสั่นนะถ้าเราใช้ปลายๆตัดนะครับ เห็นไหมมันจะเต้นนะครับการจะตัดไม้พวกนี้ง่ายๆนะคือให้มันดันมาติดตรงนี้ เห็นไหมมันจะไม่เต้นเลยโอเคนี่ท่อนใหญ่สุดละ เรียบร้อยครับ เนี่ยท่อนขนาดนี้เลยตัดได้ครับสบายๆอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเจาะเข้าไปนะคุณดูไม้นะมันจะแกนกลางมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ทะลุแล้วเห็นไหม ทะลุแล้วนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยทะลุแล้ว <laughs> สุดยอด ทำได้นะตัวอื่นผมยังไม่เคยเจอนะตัวไหนที่ทำแบบนี้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปสรุปกันครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวเลื่อยโซ่ตัวนี้ของ MASARU นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วเร็วแรงสุดๆเลยนะครับ แปดพัน รอบนี่น่าจะสูงสุดแล้วที่ผมเจอความเร็วสูงสุดของมันคือ สิบสอง เมตรต่อวินาทีแต่ที่ผมเจอเร็วสุดที่ผมรีวิวมาคือ สิบ เมตรต่อวินาทีตัวนี้ สิบสอง นะเพราะฉะนั้นมันแรงกว่ามันเร็วกว่านะครับและที่สำคัญเนี่ยเด่นสุดก็คือตัวบาโซ่ตัวนี้มันเล็กมันเรียวนะตั้งแต่โคนถึงปลายเลยมันเลยทำให้ตัว แปดพัน รอบหรือ สิบสอง เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากนะครับจะเห็นว่าตอนสุดท้ายที่ผมเอาตัวนี้เจาะเข้าไปที่ท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆนะครับเจาะเข้าไปได้ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นนะครับบาร์มันจะกว้างกว่านี้แล้วความเร็วรอบมันจะไม่เท่านี้มันจะสะบัดออกระบบการปรับตั้งโซ่ นะครับโซ่หย่อนโซ่อะไรสามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องใช้พวกประจงประแจใดๆ จุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้ไกแข็งไปนิดนึง นอกนั้นดีหมดเลย ทั้งประสิทธิภาพการใช้งานทุกอย่างดีหมด ใครที่อยากได้นะครับเลื่อยโซ่แรงๆ ประสิทธิภาพดีๆ ตัวนี้ใช้ได้เลยอ่ะทีนี้มาดูเรื่องราคานะครับ ตัวนี้ผมดูใน Shopee มาเนี่ยถ้าเป็นแบตหนึ่งก้อนนะครับแล้วก็แท่นชาร์จเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาท คือราคาใน Shopee มันจะดิ้นไปดิ้นมา ก็คือประมาณ สองพัน ต้นๆนะ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย ส่วนถ้าเป็นแบตสองก้อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเลื่อยโซ่ สิบเอ็ด นิ้วที่ราคาถูกมากนะ แล้วประสิทธิภาพดีสุดเท่าที่ผมรีวิวมาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยใครที่กำลังหานะครับเลื่อยโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้คือ the best ที่สุดตอนนี้สำหรับผมเลยอ่ะใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ลองเข้าไปหาซื้อดู ส่วนทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิมอ๋อแล้วก็ทาง YouTube นะครับ ถ้าเกิดคุณคลิกนะลิงก์ที่อยู่ตรงมุมเนี้ยนะครับ เข้าไปใน Shopee คุณจะได้โค้ดส่วนลดด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แจ่มสุดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ เร็วแรง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย